น่าจะยังไม่มีคนต่างชาติมาเลย แล้วเขากำลังที่จะพยายามพัฒนา ข้างหลังคือสวยมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เหอเซี่ยกู่เจิ้งนะคะ อยู่ที่มณฑลเจียงซู ที่เมือง huaian ซึ่งตอนนี้เป็นตลาดกลางคืนนะคะ แล้วก็เป็นถนนคนเดินเมืองโบราณด้วย บอกได้เลยว่าบรรยากาศคึกคักมากทุกคน แล้วก็สวยมาก เพราะว่าน่าจะยังไม่มีคนต่างชาติมาเลย แล้วเขากำลังที่จะพยายามพัฒนาเมืองของเขาเนี่ยให้คนต่างชาติได้รู้จักนะคะ แต่ถามว่ามีอะไรบ้าง มีแต่งชุดจีนด้วยทุกคน แล้วก็มีชาจีด้วย มีกู๊ด มีชานมไข่มุก มีทุกอย่างเลย แล้วก็ตอนเนี้ยข้างหลังคือสวยมาก อันนี้คือข้างหลังของเหมียวนะ ดูดิ สวยแบบนี้เลย มันคล้ายๆกับที่ตูเจียงเยี่ยนที่เฉิงตูเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากเซี่ยงไฮ้ เดินนั่งรถไฟมา ข้ามรถไฟมาประมาณแค่ 2 ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ huaian ดูดิ บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็ข้างหน้ามีชาแพนด้าด้วยนะจ๊ะ แต่งชุดจีนที่นี่ก็ได้ แล้วก็จะซื้อของฝากก็ได้นะคะ หรือว่าจะนอนที่นี่ค้างหนึ่งคืนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วว่ายังมีที่เที่ยวอีกหลายที่เลยนะคะ ที่คนไทยยังไม่เคยมาแล้วอยู่ใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้นะคะ อย่างตรงเนี้ยก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวสะพานนะคะ ที่เรามา ดูดิ สวยมากทุกคน สวยมาก สวยจริงๆ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบเอยอยากมาเปิดอะไรที่แบบคนไทยยังไม่มากันแล้วแบบนอกเมืองขนาดนี้นะคะ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งก็คือ huaian นะจ๊ะ แล้วดูดิ เมื่อกี้ที่สีฟ้าเลย เขาเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วอะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วย เฮ้ย มันดีมากสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศเงียบๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ